สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นพ่อค้าแม่ขายและกลุ่มเกษตรกรนะคะ เราลดมากถึง 50,000 บาทจะเป็นคันไหนกันบ้างนะคะ ตามเซลติ๋วกันไปเลย มาเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยถึง 20,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าสนใจคันนี้เรามีโปรโมชั่นแถมตู้หรือแถมรั้วให้นะคะ แล้วคันที่2นะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ รถปี 22 เครื่อง 28 นะคะลดไปถึง 20,000 บาทค่ะ ราคาเหลือแค่ 520,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ที่ทำอาชีพเกษตรกรนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว และสมุดเล่มเขียวค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ ใช้แค่ statement ย้อนหลังและรูปหน้าร้านนะคะ ก็สามารถออกรถเพลาลอยคันนี้ไปได้แล้วนะคะ มาเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นรถตู้เย็น MPC นะคะคันนี้เลยเซลติวรถส่วนลดไปเลยค่ะ 30,000 บาทเหลือแค่ 580,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 21 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สาย Isuzu นะคะ สีเทาเรนโบว์คันนี้นะคะ เซลติวให้ส่วนลดไปเลยค่ะ จุกๆ อีก 30,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 550,000 บาท เป็นรถปี 21.22 ค่ะ และที่สำคัญนะคะเพลาลอยของเราลูกค้าออกรถไป สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เราลงหน้าเล่มวิศวะให้เรียบร้อย และที่สำคัญรั้วมีมาตรฐานเสริมแหนบเสริมเพลารองรับน้ำหนักได้ถึง 5 ตันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ เข้ามาติดต่อเซลติว 0906984622 ค่ะ หรือเข้ามาชมรถที่เต็นท์นอบนะคะ สาขา 2 ค่ะ อยากได้รถนะคะ หากไม่สะดวกเดินทางมา เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาและมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ นอบที่มาพร้อมคุณภาพซื้อรถซื้อความสบายใจต้องนอบเท่านั้นนะคะ